สวัสดีครับ วันนี้อู่มุ่งเจริญพร้อมส่งมอบ FR 210 นะครับผม ตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ คันนี้ความพิเศษนะครับ ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ตกแต่ง ชุดโครเมียมต่างๆนะครับ แก้มหน้า เงานะครับ กาบประตู ก็เป็นงานชุบโครเมียมนะครับ สวัสดีครับเจ๊ต่าย สวัสดีน้องหนึ่งครับ ชายล่างก็จะเป็นเลี่ยมสแตนเลสนะครับ บังโคลนสแตนเลส แป๊บกันถังหม้อลมสแตนเลสนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บสีดำเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนส่งมอบ ล้อชุบนะครับคันนี้ FR 210 ล้อชุบครับ <coughs> กรอบไฟท้ายจะเป็นสแตนเลสนะครับ ฝาครอบสแตนเลส แล้วก็กรอบไฟสแตนเลสนะครับ กรอบไฟถอยสแตนเลสนะครับที่แขวนยางจะไว้ คันนี้จะเอาไว้ตรงท้ายนะครับ ขอบคุณทีมงานอู่มุ่งเจริญทุกๆคนนะครับ ที่สร้างสรรค์ผลงานดีๆให้ลูกกับลูกค้าไปใช้นะครับ คันนี้จะเป็น ฝาท้ายแบบ2ตอนนะครับ ข้างบนจะเป็นชักล่องเสียบนะครับ เพื่อจะสะดวกสบายในการขนย้ายสิ่งของนะครับ อย่างเช่นขนย้ายกระสอบนะครับ เป็นกระสอบ หุ้มแผงหัวท้ายเป็นหุ้มสแตนเลสนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อู่มุ่งเจริญนครปฐมไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับเฮียเต้ยสวัสดีครับ สวัสดีสยามเป็นหนึ่งค้าข้าวนะครับผม สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมในขณะนี้นะครับ อู่มุ่งเจริญนครปฐมสวัสดีครับ ใคร อ๋อ สวัสดีเฮียสอนนรินทร์นะครับคุณเจี๊ยบนะครับสวัสดีครับ ครอบกระจกนะครับมองข้างมองแยกนะครับ กันชนชุบนะครับคันนี้ FR20 จะมีสติกเกอร์ไทยชินเมว่า30 ปีไทยชินเมว่านะครับ ติดให้ เช่นเดิมครับ กระบอกดัมเป็นของชินเมว่านะครับ โครง หลังคาก็จะเป็นโครงสแตนเลสมีช่อป้ายนะครับ แก๊ปยื่นด้านบนก็จะเป็นสแตนเลสปัดเงานะครับ สวัสดีครับผม รถเข้าต่อยังได้คิวแล้วครับผมออเดอร์เหล็กเข้ามาเรียบร้อยแล้ว รถเข้าติดระบบอาทิตย์หน้านะครับผมของทีมงานกรเอกอีกหนึ่งพ่วงนะครับ ขอบคุณทีมงานกรเอกนะครับที่ใช้บริการอู่มุ่งเจริญ ด้วยดีมาตลอดนะครับผม ครับผมปาล์ม ขอบคุณมากครับผมยังครับยังเรื่อยๆครับผมตอนนี้ต้องหมุนก่อนเพราะว่า เศรษฐกิจด้วยนะครับนะขอให้มีงานทำก่อนครับตอนนี้ เลี่ยมข้างนะครับชายล่างจะหุ้มสแตนเลสนะครับ คันนี้ แล้วก็ แก๊ปยื่นนะครับแก๊ปยื่นด้านบนก็จะเป็นสแตนเลส ปัดเงาเหมือนกันนะครับบันไดขึ้นกระบะนะครับก็จะเป็นสแตนเลสราวบนสแตนเลสแป๊บบนสแตนเลสนะครับ คันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์อู่มุ่งเจริญนครปฐมไว้ด้วยนะครับผมอู่มุ่งเจริญนครปฐมที่ตั้งอยู่ที่146หมู่14ตำบลทับหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ลูกค้าท่านใดจะต่อรถไว้ใช้ในกิจการของท่าน อู่มุ่งเจริญนครปฐมยินดีให้คำแนะนำ นะครับ ก่อนส่งมอบวันเสาร์มารีวิวแล้วก็มาไลฟ์สดให้ได้ชมกันนะครับผมสำหรับอู่มุ่งเจริญนครปฐมเบอร์โทร 034-291-557 นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดจะต่อรถไว้ใช้งานใช้ในกิจการของท่านนะครับผมรถไม่พอใช้ติดต่ออู่มุ่งเจริญนครปฐมมาได้เลยนะครับผมเบอร์โทร 034-291-557 นะครับคันนี้จะเป็นกระบะ ความยาว4 เมตร4 เมตร 10นะครับคันนี้ ของเราก็จะใช้เป็นดัมชินไม่ว่าเช่นเคยนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดสีดำนะครับ ตรงซอกไหนที่ไม่ทั่วถึงนะครับ ก็จะมี ทีมงาน ทีมช่างของเราก็จะเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ สวัสดีครับพี่บำรุง รถ ของจังเจริญชัยได้รับวันศุกร์หน้านะครับ ขอบคุณมากครับปาล์มขอบคุณมากครับเฮงๆรวยๆเช่นกันครับน้องชาย สวัสดีครับเจ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมในขณะนี้นะครับ สวัสดีครับน้องเจ ขอสิ้นสุดการแพร่ภาพสดแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ ขอสิ้นสุดการแพร่ภาพสด แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ